สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผม WhiteBearZ วันนี้ผมก็จะมาทำ quest The Sign Part 4B Why Should I Help Them ในการทำ quest Part 4 ทั้ง 4A และ 4B ครับ เราจำเป็นจะต้องทำ quest Piano Key Quest ซะก่อน ไม่งั้นเราจะไม่สามารถลงห้องลับในบ้านของแม่มดได้ โดยตัว quest เดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์ไว้ใต้ description ของคลิปนะครับ ใน Part 4B ขั้นตอนจะน้อยกว่า Part 4A ตรงที่เราไม่ต้องช่วยเด็กหญิงแอนนี่ และก็จะไม่ได้รับแหวนไซรินโกลิงนะครับ ในขั้นตอนที่ 1 ให้มาหา Depressing Man ครับ พิกัดก็ 146 241 คุยกับเขาครับ แล้วเขาก็จะเล่าให้ฟังว่าตัวเขาเองเคยเป็นนักผจญภัยที่ถูกเลือก แต่เขาทำไม่สำเร็จครับ และแนะนำให้เราอย่าเป็นแบบเขา แล้วก็บอกให้เราไปคุยกับแม่มดเพื่อขอความช่วยเหลือ ในส่วนตรงนี้ครับ ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ขึ้น dialog นี้ก็ให้กลับไปคุยตัวที่เราเลือก Part A Part B ใหม่อะครับ ที่ไอ้มุมด้านขวาล่างอะครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนที่ 2 ครับ มาที่หอคอยแม่มดครับ พิกัด 254 191 ตรงที่ผมยืนอยู่นี่นะครับ แล้วก็เดินเข้าไปที่ชั้น 2 ครับ เข้าก่อน โอ้ย มอนเยอะ เดินไปตามพรมที่อยู่ด้านตรงกันข้ามกับเปียโนครับ ก็จะเข้าห้องลับของห้องแม่มด จากนั้นก็ให้ไปเดินผ่านตัวแม่มด ขอเน้นว่าให้เดินผ่านครับ อย่าไปคุยนะ เพราะถ้าคุยเสร็จปุ๊บเนี่ย มันเด้งกลับอัมเบร่าเลย ตรงข้ามกับเปียโนนะอย่าคุยนะ ให้เดินผ่านเอา มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ เราต้องหา Witch Spell Book ให้กับแม่มดครับ จากนั้นเราจะทำยังไงครับเพื่อกลับ ขั้นตอนที่ 3 ครับ มาที่พิกัด 350 258 ครับ คุยกับ Curse Spirit ตัวนี้นะ อยู่นิ่งๆครับ อยู่นิ่งๆ แล้วก็เลือกหยิบเล่มที่ 3 ครับ จากนั้นก็ได้คาถาครับ คลาตู แล้วก็วีลาต้า แล้วก็นิกตู อยู่ข้างล่างสุดนะครับ เป็นสีขาวๆ ป้าบ เราได้ Witch Spell Book Score มาแล้ว ขั้นตอนที่ 4 ครับ ให้กลับมาหอคอยแม่มดเหมือนเดิม คราวนี้ขึ้นบันไดชั้น 2 ไปให้คุยป้ายที่อยู่ทางขวามือของรูปแม่มด ขึ้นชั้น 2 ก่อนครับ ชั้น 2 ขวามือรูปแม่มดตรงนี้ เพื่อเปิดวาร์ปเข้าห้องไปหา แล้วคืนหนังสือให้เธอเป็นการจบ part นี้แล้ว